ก็สวัสดีนานาและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมก็มาสำรวจหมายนะครับ ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม เอ่อทริปนี้ผมก็มาถึงที่นี่ดึกแล้วนะครับ เดี๋ยว พวกน้าต้นเขาจะพาไปตกปลาบนสะพานนะครับ ตอนนี้มาถึงที่นี่ก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับผม ก็สะพานนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควน้อยนะครับ พอดีผมลืมอ่านชื่อนะครับ ว่าสะพานชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าผมมาตกเดี๋ยวผมจะไป ถ่ายให้ดูนะครับ บนสะพานนี้เขามีชื่อสะพานอยู่นะครับผม ครับก็สำหรับตอนนี้ก็มาถึงดึกไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าๆแล้วนะครับ พอดีพวกนาเวนะครับ คนพื้นที่นะครับเขาบอกว่าปลามจะกินช่วงหัวค่ำนะครับ ไม่เกินสามทุ่มนะวันนี้ก็มาดึกแล้ว ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวหรือไม่มีตัวนะครับ อันนี้เป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับผม
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มอะไรวะอะไรวะเลย
<laughs>
เฮ้ย ระวังจะล้มแหมวิ่งซะ
เบาอยู่
ตัวเล็กไง
ไม่มี ไม่มีเลย ไม่ได้โดนน้ำ
อะไรวะเนี่ย โอ้โหน่าเว้นเว้นสั่งเขาวาด ตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะ โอ้โหเกือบเท่าลูกสวายเลยว่ะ จะโกก
ไปกด
อ๋อ
ปวดว่าไงปวดนะ
พอแล้วพอแล้ว คงกว้างๆเดี๋ยวแทงมือ ครับสำหรับเมื่อคืนก็ได้ปลามาแค่ สองสาม ตัวนะครับผม คือเช้านี้ผมอยู่ที่แสงตะวันรีสอร์ทนะครับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ก็เดี๋ยวมารอบหน้าผมจะมาปักหมุดให้นะครับที่พักที่นี่ราคาไม่แพงครับผมติดกับแม่น้ำแควน้อยนะครับ ห้องพักราคาแปดร้อยบาทครับ ที่นี่เขาเพิ่งทำได้ไม่นานนะครับ เจ้าของก็ใจดีมากๆนะครับผม ก็จะมีหลังนี้ครับหลังนี้ติดติดริมแม่น้ำเลยนะครับสามารถตกปลาหน้าห้องพักได้เลยนะครับ สำหรับพักหลังอื่นก็ มีที่ให้ตกปลานะครับ สำหรับเมื่อคืนก็น้ำมันลงนะครับก็เลยไปตกกันบนสะพานนะครับ เช้าเช้าปลาเยอะครับจะมีปลาทับทิมมาว่ายน้ำเล่นด้วยนะครับ แต่มันไม่ค่อยกินเบ็ดนะ แต่อยากได้แก๊งนี้ต้องยิงนะครับ นะครับห้องพักหลังนี้ก็จะติด กับริมน้ำอย่างนี้เลยนะครับ แสงตะวันรีสอร์ทนะครับพอดีผม search ใน Google มัน ยังไม่ขึ้นนะครับผมเดี๋ยวมารอบหน้าผมจะมาปักหมุดให้นะครับ รอบนี้เป็นทริป สำรวจหมายนะครับผม อ๋อเช้าเช้าก็บรรยากาศดีนะครับอยู่ริมแม่น้ำแควนะครับ อากาศดีครับช่วงเช้าน้ำขึ้นนะครับ อันนั้นก็เป็นแพตกปลาเนาะ
นี่แหละที่ต้นเขาว่า
ครับโซนใกล้กันก็มีแพตกปลานะครับเดี๋ยวมารอบหน้าผมจะถามรายละเอียดให้นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะขอเข้าลงไปถ่าย ภายในบรรยากาศรอบๆแพด้วยนะครับ นี่ครับ โยนเหยื่อลงไปกินนะครับ แต่ตะกร้อเบ็ดอยู่ตรงนี้ นี่เลย ไม่กิน ต้องยิงครับ ใครมีปืนยิงปลามาด้วยได้แน่นอนครับ มีมากินเบ็ดอยู่ครับปลาสร้อยนะครับ สายใหญ่ครับไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกปลาสร้อยอะไรนะครับ หมายแรกหมายแรก ครับก็ช่วงสายๆก่อนกลับบ้านนะครับ เราก็เปลี่ยนกันมานะครับ มาตกอยู่ที่ท้ายเขื่อนแม่กลองนะครับ ตอนนี้เป็น เขื่อนแม่กลองนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับว่า ป้ายเขาเขียนไว้นะเขื่อนแม่กลอง ก็อยู่แถวแถว ต้นจามจุรียักษ์นะครับ อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ไกลจากที่พักมากด้วยนะครับ ก็ลองมาตกกันดูนะครับ ตกฟรีนะครับที่นี่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ช่วงเช้าเราก็ใช้ตะกร้อตะข่ายเลยนะครับ ขี้โกงนิดนึงฮะ ก็บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้นะครับ เป็นที่โล่งๆนะครับ โชคดีวันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ไม่มีแดด ก็มีต้นไม้อยู่นะครับ ต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปรอชมผลงานกันครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ ทำไมตาย หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว ครับสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอโทษนานาที่กดติดตามมาด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยได้ออกหมายนะครับผม ก็ถ้าเดี๋ยว ได้ออกหมายยังไงก็จะ พยายามเอาบรรยากาศมาถ่ายลงให้นานาได้รับชมกันนะครับผม ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ต้องขอบคุณ นานาทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับผม อ่าสำหรับนานาที่ ยังไม่ได้กดติดตามก็ติดตามได้นะครับ เดี๋ยว ช่วงต้นปีหน้าผมก็จะลุยออกหมาย ยาวๆนะครับ โอ้ยตึงเว้ยตึงเว้ย เฮ้ยมีไซส์มีไซส์ <laughs> หรือหลุดดิ ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
โอ้ยเรามันใส่บ้านอยู่แล้ว
โอ้แจ๋วเลยอย่างเงี้ย
ได้แล้วเว้ย
โอ้ไซส์ดีด้วย เฮ้ยเออเฮ้ยตะเพียน ผมบล็อกเลย
เนี่ยเขาเรียกปลาอะไร
ตะเพียนแหละ
เฮ้ยนี่ไข่ใหญ่นี่ว่ะ เฮ้ยไข่ใหญ่ก็เข้าว่ะดูนะ
ไอตัวไอตัวเล็กหลุดเลยเมื่อกี้
อืม เฮ้ยไข่ใหญ่ก็เข้าว่ะ
เล็กๆไม่
ผมไม่ตกกันแล้ว
เออเล็กๆไม่ก็ใหญ่
แต่ว่าพี่เขาไม่มั่นใจในรถคุณ
ๆครับสำหรับทริปนี้ก็น้าต้นก็ฝากปลาที่ตกไว้ให้ได้ก่อนนะครับ เอามาให้นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับก็ฝากนะนะช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับทริปนี้สวัสดีครับ